สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะเด้อวันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่อง เอ่อไม้กันสั่น Dji Osmo Mobile สาม นะคะ สั่งซื้อมาเพื่อใช้กับมือถือนะคะ ที่สั่งเอ่อของเอ่อ Osmo Mobile มาเพราะว่าของมันดีค่ะ อันนี้เรามาแกะกล่องเปิดพัสดุก่อนนะคะเนาะ นี่ค่ะ กล่องพัสดุได้มา สั่งซื้อที่หนึ่งร้อยเก้ายูโร สามพัน กว่าบาทจ้ะ ที่เป็นเมืองไทยเงินไทยละ สามพัน สามพัน บาท นี่ไง ว่าข้างในมันจะมีอะไรให้เราบ้าง เป็นชุดเซต combo Dji Osmo Mobile Combo มาเป็นเซตค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อุ้ย มีหอดไอโฆษณามาให้นะ ว้าว มี gift voucher ไฟรอ ถ้าซื้อของส่วนลดนี่ค่ะ กล่อง Osmo Mobile ทรี Combo ว้าว มันมีขาให้ไหม ไม่แน่ใจว่าเราต้อง น่าจะมีขาตั้งให้ด้วย ปกติถ้ามีขาตั้งเราต้องซื้อแยก อันนี้ก็มี อันนี้มีใบเสร็จนะคะ มาให้เรียบร้อย หนึ่งร้อยเก้า ยูโรนะคะ เป็นเงินไทยก็ สามพัน บาทจ้ะ เนี่ยกล่องไม่แกะกล่องเลยนะคะ มันจะมี Osmo Mobile สี่แล้วแหละ จะเป็นคนละลักษณะกัน โอ้ย กล่องสวยมากเลยค่ะ Dji Osmo Mobile ทรี Combo Set นี่ซีลมาอย่างดีเลย รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ จริงๆมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แล้วก็อยู่ได้นานเวลาเราถ่ายวิดีโอนะคะ ภาพมันจะ smooth มาก ถ่ายวิดีโอได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงนะคะ ที่เขาเล่าว่านะ คุณสมบัติของ Osmo Mobile โอ้โห ออกมาเป็นกระเป๋าเลย น่ารักมาก ดิ้ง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  โอ้โห my god แทนแทนแทน แทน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  แทนดึง ว้าว วับ Dji Osmo Mobile นี่ตัวเครื่องนะคะ ว้าว นี่ไง เฮ้ย เปิดออก เฮ้ย มันไม่มีขาให้เหรอ อันนี้คืออะไร นี่แกเซออน เอโอเลยยันหลัด combo มันมากับเซตเนี่ย มีกระเป๋าให้ด้วยแล้วนี่อะไร คู่มือเหรอ เฮ้ย แกะยังไงวะ ขา มันมีขาให้ด้วยนี่ไง เป็นเซตมีสายห้อยนะคะ อะไรข้างในเนี่ย อ๋อ สายชาร์จ หมดแล้วนะจ๊ะกล่องเซตคอมโบ เป็นหนังสติกเกอร์เหนียวๆค่ะ มีสี่ชิ้น สำหรับติดขากล้องนะ คิดว่า แล้วก็นี่ก็เป็นสายชาร์จนะคะ อันนี้ก็เป็นสายแขวนไว้ห้อยข้อมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ แต่ในท่านที่สำคัญมากเลย ตัวขามันค่ะ ไว้ตั้งกับเจ้าตัวเนี้ยค่ะ เวลาเราถ่ายวิดีโอขี้เกียจ แบบขี้เกียจ เอ่อ ขี้เกียจถือนะ ตั้งบนโต๊ะได้สบาย อืม เดี๋ยวเราจะเอาไปชาร์จนะคะ โอเคได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ผ้าเช็ด อ๋อ ถุงกระเป๋า สำหรับใส่อุปกรณ์เล็กๆนะคะ ที่ให้มาด้วยนี่เป็น combo set ก็หนึ่งร้อยเก้ายูโร เป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนิดๆนะคะ ราคาที่เมืองไทยก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ส่วนเจ้าตัวนี้เราก็ต้องไป set up กับมือถือแล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม ไม่แต่โปรแกรมอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ ไม่แต่โปรแกรมแอป
D J Mimo.
เอ่อ Dji Mimo นะคะ ต้องโหลดแอป Mimo จริงๆเรามีเครื่องเก่าของ Dji Osmo Mobile หนึ่งรุ่นแรกอยู่แล้ว แต่มันคนละเวอร์ชันในการอัปเดตซอฟต์แวร์ คนละรุ่นกับเจ้า Mimo นะ แต่เราต้องไปดาวน์โหลดแอปมาใหม่นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปศึกษาการใช้ Dji Osmo Mobile สาม ก่อนค่ะว่ามันใช้งานยังไง เจอกันรอบหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย